สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Crypto News นะคะ วันที่ 1 กันยายน 2025 ค่ะ วันนี้เรามีเรื่องค่อนข้างร้อนแรงในโลก Twitter มาคุยกันค่ะ เรื่องของ Litecoin หรือ LTC นะคะ ที่บัญชีทางการเขาอยู่ดีๆ ก็โพสต์เหมือนแซะแซะ XRP นะคะ
ครับผม เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากทีเดียวครับช่วงนี้
ใช่ค่ะ เราจะมาเจาะลึกกันนะคะว่า เอ๊ะ เรื่องราวมันเป็นยังไงใครว่าอะไรบ้าง แล้วมันบอกอะไรเราเกี่ยวกับวงการคริปโตบ้าง จากข้อมูลที่เราพอจะรวบรวมมาได้นะคะ เริ่มจากโพสต์ต้นเรื่องเลยของ Litecoin เนี่ย เปิดมาเหมือนจะให้ความรู้ทางวิทยาศาสตร์เลยนะคะ
อ่ะฮะ ใช่ครับ เห็นว่าพูดเรื่องกลิ่นดาวหางอะไรแบบนั้น
ใช่ค่ะ พูดว่ากลิ่นเหมือนไข่เน่า ปัสสาวะ ไม้ขีดไฟอะไรแบบนั้น แล้วก็หักมุมเลยค่ะ จบด้วยการบอกว่า XRP เนี่ยเป็นแค่ภาพลวงตาเหมือนท่อส่งเงินที่ขายฝันให้รายย่อย
ครับ แล้วก็มีล้อชื่อ CEO ของ Ripple ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ล้อ Brad Garlinghouse เป็น Brad Garlic Mouse แบบว่าโห บัญชีทางการโพสต์แบบนี้ก็ถือว่าแรงอยู่นะคะ
ครับ คือจุดที่น่าสนใจมาก ๆ ก็คือ การเปลี่ยนโทนแบบปุ๊บปั๊บเลยอ่ะจากเรื่องวิทยาศาสตร์มาโจมตีคู่แข่งตรงๆ ซึ่งปกติเราไม่ค่อยเห็นบัญชีทางการของเหรียญใหญ่ ๆ เขาทำกันแบบนี้นะครับ มันก็เลยทำให้คนสงสัยว่า เอ๊ะ มีเจตนาอะไร หรือว่าเกิดอะไรขึ้นภายในหรือเปล่า
แน่นอนค่ะว่าฝั่ง XRP ก็ต้องไม่พอใจอยู่แล้วละค่ะ ทนายดังที่สนับสนุน XRP อย่างบิลมอร์แกนเนี่ย ก็ออกมาตอบโต้ทันทีเลย
ครับผม โต้กลับว่ายังไงบ้างครับ
เขาก็บอกว่า Litecoin เนี่ยเมื่อก่อนเคยติดท็อป 5 นะ แต่ตอนนี้แบบว่าแทบไม่มีใครพูดถึงแล้ว
อือหือ
สวนทางกับ XRP ที่ยังอยู่ในท็อป 3 ตลอด แล้วก็มีนักวิเคราะห์บางคนก็มาเสริมด้วยนะคะว่าการทำแบบนี้จากบัญชีทางการมันดูไม่ค่อยมืออาชีพเท่าไหร่
ครับ การตอบโต้ที่รวดเร็วแบบนี้ก็แสดงให้เห็นถึงความอ่อนไหว แล้วก็ความพยายามปกป้องชื่อเสียงของโปรเจกต์ตัวเองนะครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติแหละครับ ในวงการที่การแข่งขันมันสูงมากๆ
อือฮึ
ทุกคนก็พยายามปกป้องพื้นที่ของตัวเอง
แล้วดราม่ามันก็ไม่จบแค่นั้นนะคะ คือมีการขุดเรื่องเก่าๆของผู้ก่อตั้ง Litecoin คุณชาวลีลีขึ้นมาพูดถึงด้วย
อ๋อ เรื่องที่เขาขายเหรียญตอนปี 2017 ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ประเด็นนั้นเลย ที่เขาขาย LTC ทั้งหมดที่ถืออยู่ตอนที่ราคามันพุ่งสูงสุดๆเลย ซึ่งตอนนั้นก็โดนวิจารณ์หนักมากว่าเหมือนทิ้งรายย่อย
ครับครับจำได้ครับ เป็นประเด็นใหญ่ช่วงนั้นเลย
บางคอมเมนต์นี่แรงมากนะคะ บอกว่า Litecoin เป็นแค่เหรียญก๊อปที่ถูกควบคุมโดยปลาวาฬจีนคนเดียว อะไรทำนองนั้นเลยค่ะ
โหแรงเหมือนกันนะครับ การขุดอดีต หรือการโจมตีเรื่องส่วนตัวแบบนี้เนี่ย มันก็เป็นกลยุทธ์ลดทอนความน่าเชื่อถือที่เราเห็นกันบ่อยๆในโซเชียลมีเดียนะครับ คือพยายามทำให้คนมองว่า เอ้าขนาดผู้ก่อตั้งยังทำแบบนี้เลย แล้วเหรียญจะน่าเชื่อถือได้ยังไง อะไรแบบนั้น
อือหือ
แต่มันก็อาจจะทำให้ประเด็นมันเบี่ยงเบนไปจากเรื่องเทคโนโลยี หรือว่าพื้นฐานจริง ๆ ของเหรียญไปได้เหมือนกัน
แต่ว่าฝั่ง Litecoin เขาก็มีคนขอมาปกป้องเหมือนกันนะคะ ก็บอกว่าอ้าวถ้าดูเรื่องการใช้งานจริง ๆ ละ Litecoin เนี่ยมีการใช้โอนเงินข้ามประเทศมากกว่า XRP นะ
อ๋อครับ มีการยกเรื่อง use case จริงมาสู้
ใช่ค่ะ แล้วก็ยกเรื่องระบบ Proof of Work ของ LTC ที่มันปลอดภัยกว่า เพราะต้องใช้การประมวลผลเยอะ ต่างจาก XRP อะไรแบบนี้
ครับ ก็คือชูจุดแข็งของตัวเองขึ้นมา แล้วก็ชี้ไปที่จุดอ่อนของคู่แข่ง
มุมมองเขาก็คือ XRP อาจจะดูดีแค่ภาพลักษณ์การตลาด แต่ว่าการใช้งานจริงเนี่ย LTC ดีกว่าอะไรประมาณนั้นค่ะ
ครับ อันนี้ก็คือการสร้าง narrative หรือว่าเรื่องเล่าของฝั่งตัวเองขึ้นมาสู้ ซึ่งทั้งสองฝ่ายก็พยายามทำกันอยู่แล้วครับ เพื่อดึงดูดนักลงทุน ดึงดูดผู้ใช้งาน ในตลาดที่มีการแข่งขันสูงแบบนี้ เรื่อง narrative นี่สำคัญมากๆ ไม่แพ้เรื่องเทคโนโลยีเลยครับ
จริงด้วยค่ะ แล้วถ้าไปดูที่ราคาเหรียญล่ะคะ ตอนช่วงดราม่าเนี่ย LTC กับ XRP เป็นยังไงบ้าง เหมือนจะบวกเล็กน้อยนะคะ ไม่ได้ลงแรงอะไร
ใช่ครับ เหมือนตลาดไม่ได้ตอบสนองกับดราม่านี้โดยตรงเท่าไหร่สำหรับเหรียญหลักๆ นะครับ แต่ที่น่าสนใจคือเหรียญมีมที่ชื่อชาลีที่มันเกี่ยวกับคุณชาลีลีนะครับ
อ๋อค่ะค่ะ
อันนั้นกลับร่วงหนักเลยครับ เห็นว่าลงไปถึง 14%
โห ลงเยอะเหมือนกันนะคะสำหรับเหรียญมีม
ครับ อันนี้อาจจะสะท้อนว่าตลาดบางส่วนหรือนักลงทุนกลุ่มที่เล่นเหรียญมีมเนี่ยเขาอาจจะอ่อนไหวกับประเด็นที่เกี่ยวกับตัวบุคคลโดยตรงมากกว่า คือเหมือนกับว่าความรู้สึกที่มีต่อตัวบุคคลเนี่ยมันส่งผลต่อราคาเหรียญมีมได้เร็วกว่าปัจจัยพื้นฐานของเหรียญหลัก
อืม ก็น่าสนใจดีค่ะ สรุปแล้วก็คือดราม่ารอบนี้เริ่มจาก Litecoin แซะ XRP ก่อน แล้วก็มีการตอบโต้กันไปมา ขุดเรื่องเก่ามาว่ากัน แล้วก็ต่างฝ่ายต่างก็ปกป้องตัวเอง ยกจุดแข็งตัวเองขึ้นมา
ครับผมก็เป็นสีสันหรืออาจจะเรียกว่าเป็นความขัดแย้งที่สะท้อนการแข่งขันอันดุเดือดในตลาดคริปโตนะครับ สิ่งที่น่าคิดต่อก็คือ แม้ว่ามันจะเป็นแค่การโต้เถียงกันบนโซเชียลมีเดียเนี่ย แต่มันก็สะท้อนการแย่งชิงพื้นที่ การสร้างความโดดเด่นในตลาด สำหรับนักลงทุนแล้วเนี่ยการตามดราม่าก็อาจจะสนุกดีครับ แต่ว่าสิ่งสำคัญจริง ๆ ก็คือต้องมองให้ลึกลงไปที่พื้นฐาน
อือหือ
อย่างเช่น การใช้งานจริง เทคโนโลยี ความปลอดภัย การพัฒนาของระบบนิเวศโดยรวม พวกนี้สำคัญกว่าคำพูดที่โต้เถียงกันไปมานะครับ
นั่นสินะคะ เป็นมุมมองที่ดีมากเลยค่ะ คำถามที่น่าคิดต่อจริง ๆ ก็คือ ดราม่าแบบนี้หรือการปะทะกันแบบนี้เนี่ย มันจะส่งผลต่อภาพลักษณ์ หรือความน่าเชื่อถือของเหรียญพวกนี้ในระยะยาวแค่ไหน
ครับ อันนี้น่าติดตามครับ
ใช่ค่ะ คงต้องดูกันต่อไปยาวๆเลยนะคะ และนี่ก็คือทั้งหมดที่เรานำมาเจาะลึกกันในวันนี้จาก Crypto News นะคะ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่อง Crypto News ของเราไว้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน แล้วก็จะได้ไม่พลาดข่าวสารความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจในโลกคริปโตกันค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ